คุณปอคะหลังจากที่เราทำการลงทะเบียนนะคะทดลองขับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงนี่เชิญคุณปอที่ตัวรถได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะคุณปอคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถ เอ็ม จี ห้า นะคะที่เอมมี่ได้เตรียมให้คุณปอเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไงเชิญคุณปอที่ขึ้นรถได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะในส่วนของตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะคะเบาะปรับไฟฟ้าของเราก็สามารถปรับได้ทั้งหมดที่หกทิศทางนะคะก็จะมีถอยหลังนะคะเดินหน้านะคะขึ้นลงนะคะแล้วก็เอนหน้าเอนหลังตัวนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวยังไงเชิญคุณปอนะคะปรับตามสรีระของตัวเองได้เลยค่ะ
ได้ครับ ครับเรียบร้อยครับ
ค่ะต่อมานะคะคุณปอตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยของเรานะคะสามารถปรับได้ทั้งหมดที่สองทิศทางนะคะ ตัวกั้นปรับนะคะจะอยู่ด้านล่างนะคะก็สามารถที่จะปรับขึ้นลงได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าเมื่อปรับแล้วก็ดันล็อกขึ้นเหมือนเดิมได้เลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของแตรนะคะแตรของเราก็จะอยู่ตรงกลางนะคะถ้าเกิดว่าคุณปอต้องการใช้แตรนะคะก็สามารถกดตรงกลางได้เลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะคะเผื่อว่าขณะที่เราทดลองขับนะคะมีฝนตกนะคะก็สามารถใช้ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะคะด้านนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของปุ่มกดสตาร์ทนะคะตัวนี้ของเราก็จะเป็นรูปแบบของการกดสตาร์ททุกๆครั้งนะคะที่เราจะกดสตาร์ทนะคะต้องเหยียบเบรกทุกครั้งนะคะ
ครับ
ถัดมานะคะคุณปอก็จะเป็นในส่วนของการปรับวิสัยทัศน์การมองเห็นนะคะของกระจกซ้ายและขวานะคะตัวนี้ถ้าคุณปอจะปรับในไปในส่วนของด้านซ้ายนะคะก็สามารถหมุนนะคะไปที่ตัว L ได้เลยนะคะถ้าจะปรับในส่วนของด้านขวานะคะก็หมุนมาที่ตัว R ได้เลยนะคะเดี๋ยวในรบกวนคุณปอปรับวิสัยทัศน์การมองเห็นของตัวเองได้เลยค่ะ
ครับ โอเคครับ
โอเคนะคะก็เดี๋ยวไงนะคะทางนี้ขออนุญาตนะคะไปนั่งฝั่งตรงข้ามเพื่ออธิบายด้านฝั่งตรงข้ามอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะคุณปอคะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองหลังนะคะตัวนี้ก็คุณปอปรับนะคะตามวิสัยทัศน์การมองเห็นของตัวเองได้เลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะไฟเลี้ยวนะคะของเรานะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะก็เป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะถัดจากไฟเลี้ยวนะคะก็จะเป็นระบบนะคะล็อกความเร็วหรือระบบ Cruise Control นะคะตัวนี้นะคะจะใช้งานก็คือว่ากรณีถ้าเกิดว่าคุณปอนะคะต้องการล็อกความเร็วนะคะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสามารถนะคะผลักก้านตัวนี้นะคะเข้ามาหาตัวเองนะคะเมื่อถึงความเร็วที่เราต้องการล็อกแล้วสามารถกดเซตตรงปุ่มนี้ได้เลยนะคะหรือเมื่อเราเซตแล้วต้องการเพิ่มหรือลดนะคะก็สามารถนะคะใช้การโยกนะคะขึ้นนะคะก็จะเป็นเพิ่มนะคะลงก็จะเป็นการลดความเร็วนะคะ
ครับ
เนาะค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของไฟขอทางนะคะถ้าเกิดว่าเจอแยกหรืออะไรคุณปอต้องการนะคะขอทางเพื่อไปทางตรงนะคะก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นไฟขอทางได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ค่ะคุณปอก็จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์นะคะ เกียร์ระบบเกียร์ของเราก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ ซี วี ที นะคะ ทั้งหมดที่ แปด สปีดนะคะ ก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ตำแหน่งตัว P นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งจอดนะคะ R ก็จะเป็นในส่วนของถอยหลังนะคะ N ก็จะเป็นในส่วนของตำแหน่งเกียร์ว่างนะคะ และ D ก็จะเป็นในส่วนของเดินหน้านะคะ ถ้าเกิดต้องการกำลังเครื่องยนต์นะคะ เพื่อที่จะต้องการแซงนะคะ ก็สามารถนะคะ จากตัว D เราก็ผลักมาทางด้านขวามือนะคะ เพื่อเป็นในหมวดของ ดี เอส หรือว่าเป็นสปอร์ตนะคะ เพื่อเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ที่เราต้องการแซงนะคะ
ครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของระบบเบรกมือนะคะ เบรกมือของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ใช้งานนะคะ เมื่อเราต้องการใช้เบรกมือไฟฟ้าก็คือใช้นิ้วดึงขึ้นนะคะ หรือว่าจะทำการนะคะยกเลิกเบรกมือไฟฟ้าเราก็เพียงแค่กดลงเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของระบบเบรกออโต้โฮนะคะ ระบบเบรกออโต้โฮตัวนี้ก็คือว่ากรณีถ้าเกิดว่าคุณปอติดไฟแดงนะคะ แล้วเราไม่ต้องการเหยียบเบรกนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของระบบเบรกออโต้โฮได้นะคะที่ว่าเมื่อเรานะคะไม่เหยียบเบรกแต่รถก็ยังจะหยุดนิ่งให้เราอยู่นะคะ
ครับ
แต่ระบบนี้นะคะจะทำงานก็คือเมื่อเราคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะคะ แล้วหน้าจอจะขึ้นสัญลักษณ์นะคะของเบรกออโต้โฮถือว่าระบบเบรกออโต้โฮทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้คุณปอมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ไม่มีนะคะโอเคค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวยังไงนี่รบกวนคุณปอนะคะ ช่วยรัดเข็มขัดนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองขับกันค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตแนะนำให้ขับขี่นะคะ ตามกฎหมายกำหนดเนาะ ก็คือ เก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ต่อชั่วโมงนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณปอนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงรบกวนคุณปอปิดประตูนะคะ แล้วก็กดสตาร์ทเพื่อทำการทดลองขับได้เลยค่ะค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่โชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณปอ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวลองให้คุณปอนะคะ ถอยหลังนะคะ จอดรถดูนะคะ ลอง
ยินดีที่ได้พบ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราทำการถอยจอดนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นขึ้นหน้าจอเราก็ขึ้นกล้องมองภาพรอบคันให้นะคะ แล้วก็จะมีรัศมีนะคะ
วันที่สามสิบกรกฎาคม
ในส่วนของการถอยจอดให้
ปีสองพันยี่สิบสอง เวลาสิบสี่นาฬิกาสี่นาที
นะคะ โอเคค่ะ ก็
สภาพอากาศที่บ้านป่าตึงแดด
เดี๋ยวก็ เรียบร้อยค่ะ
จะเป็นบางส่วนอุณหภูมิ
ใส่ตำแหน่ง P นะคะ
สามสิบสี่จุดสี่องศาเซลเซียสขอให้เดินทางปลอดภัย
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรา ลงไปดูด้านหลังรถกันดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ กับระยะถอยจอดที่เมื่อกี้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ลองคุณปอไปดูด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ ด้านหน้านะคะคุณปอรถเราก็จะเป็นในส่วนของเป็นไฟหน้าเป็น โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะตัวนี้เนาะก็
ครับ
หลังจากคุณปอทดลองขับแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคถูกใจแล้วผม
ตกใจเลยนะคะงั้นเดี๋ยวยังไงไม่รบกวนคุณปอเข้าไปกรอกรายละเอียด
ครับ
สอบถามนะคะไปสอบถามด้านบนโชว์รูมกันดีกว่าค่ะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ